รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายเล็ก กันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านติ้วน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านติ้วน้อย มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายของทุกระดับ ครอบคลุม ภารกิจหลักของโรงเรียน ในแต่ละปีการศึกษา ได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารหลักสูตร และวิชาการ กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครู จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีกิจกรรม ให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีทางการศึกษา มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีขึ้น สอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านติ้วน้อย ได้ริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร และมอบหมายงาน โดยมีกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ติดตาม ประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง ริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา คุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และรายงานผลใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง การพัฒนาการดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมการอ่าน การเขียน โดยใช้ พี พี อาร์ Model ดังนี้ โรงเรียนบ้านติ้วน้อย มีแนวทางดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมการอ่าน การเขียน โดยผู้บริหารสถานศึกษาและครู กำหนดนโยบายเกี่ยวกับการอ่าน การเขียน กำหนดช่วงเวลาสำหรับการอ่าน การเขียนของผู้เรียนทั้งโรงเรียน นอกเวลาเรียนอย่างน้อยวันละ ยี่สิบ นาที เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมบุคลากรในการสร้างนวัตกรรมที่ส่งเสริมการอ่าน การเขียน และนิเทศติดตามให้ทุกคนนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ร้อยละแปดสิบ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสูงขึ้น ร้อยละแปดสิบ ครู และบุคลากร มีเครือข่ายด้านการจัดการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เชิงคุณภาพ ครู และบุคลากร มีทักษะการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างหลากหลาย มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทันสมัย และมีคุณภาพ สอง การพัฒนาการดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัย โดยใช้ พี พี อาร์ Model ดังนี้ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สู่การปฏิบัติโดยใช้ พี พี อาร์ Model ดังนี้ P ประชุมชี้แจงนโยบายให้กับข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อนความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นหลัก P การบริหารแบบมีส่วนร่วมจากบ้าน วัด และโรงเรียน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้าง ร่วมพัฒนา และ R ผลสัมฤทธิ์หรือผลสำเร็จของงาน ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน ด้านการมีส่วนร่วม การประสานเครือข่าย โรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับ ห้า หน่วยงาน มีการจัดกิจกรรมหนีซ่อนสู้ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากทางสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย มาให้ความรู้และแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับวิธีเอาตัวรอดจากเหตุกราดยิง หรือภัยร้ายที่อาจเกิดขึ้นในโรงเรียนหรือชุมชน ด้วยวิธีการหนี ซ่อน สู้ รวมไปถึงการเชื่อมสัญญาณภาพกล้องวงจรปิด โรงเรียนบ้านติ้วน้อย ไปยังศูนย์ควบคุมสั่งการ กล้องวงจรปิดห้องสื่อสาร สำนักงานตำรวจภูธรเมืองเลย และได้รับความร่วมมือจากตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ผู้นำชุมชน และชุดชรบ ออกตรวจกลางคืนและวันหยุดอย่างเคร่งครัด ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพ เชิงปริมาณ ร้อยละเก้าสิบ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ร้อยละเก้าสิบ สถานศึกษามีระบบส่งเสริมความปลอดภัย และแผนเผชิญเหตุตามมาตรการความปลอดภัย และบริบทของสถานศึกษา เชิงคุณภาพ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สาม การขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เชิงปริมาณ ร้อยละหนึ่งร้อย ของผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ ในโรงเรียนบ้านติ้วน้อย จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านติ้วน้อย มีครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตน ในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีจรรยาบรรณของวิชาชีพมาโดยตลอด ขับเคลื่อนตามนโยบาย ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง หนึ่ง ส่งเสริมการอ่าน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน สอง ส่งเสริม สนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา สาม จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย